ยายหนุ่ยไปใส่มื้อเนี่ยเป็นอย่างเตยที่ได้ถามหาเรา
สวัสดีจ้า
สาเหตุที่ได้ถามหาเราพี่น้องน้ำก้นเราไปเบิ่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง
เสียงมือสู่ยายหนุ่ยพี่น้องเลย
<laughs>
ส่องเตยเสียงมือสู่ยายหนุ่ยหรอก
ไปจ้าเบิ้ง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 
นี่ล่ะ
พ่องอแล้วสิเฮ็ดหยัง
อืมคลิปบ้านๆอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำก้นไม่ใช่เท่างอมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวเรามาตัดหญ้าให้ดูลุงแดงก็มาตัดหญ้าเตยเนี่ยเด้ออันอันของเตยมันเคียงหน่อย มันตัดนานแล้ว เพราะว่าหญ้าสูงสูงๆมันตัดไม่ไหว
ไปเพื่อนสิให้ดอกอยากพันคะแนนอยู่ดอก มาตัดให้เพื่อนเนี่ย
นี่ตัวนี้ดิ
แม่นนี่แหละต้นนี่แหละปลูกไว้แต่โดนบ่แตกหน่อจักเที่ย
มันทำแตก
ป้าดปีกว่าแล้วแม่ลุงบ่แตกจังได
อ่ะพี่น้อง
น้องมันปีกว่ามันบ่แตกหน่อเนาะก็เลยให้ ได้หน่อกล้วยน้อยมาได้จ้ะพี่น้องจ๋า
อ๋อกล้วยหอม
หอมทอง
เอาคือเป็นจังสั้น
ปลูกเลยปลูกต้นเลี้ยงกันเลยลุง บ่ต้องห่างกันปานใดก็ได้ดอกแม่นบ่
เดี๋ยวมันแตกออกมันก็
มันบ่แตกหลายดอก
แง่กันอยู่
ปลูกไว้รด ให้มัน
เขาบ่ต้องสับดอกเอาหน่อออกไปทางอื่นได้ที่เขาบ่ได้แตกกว้างดอก
เออ
เบ้ย
ก็ต้องเอากันมันแพร่มาอีหลีก็เอานอนไปปลูกไม้ขยายไม้ละ
เอาใบไม้ลงบ่หรือเอากิ่งไม้ลงบ่ลุง
ปกติมันเป็น เอาน้ำหมักอยู่นี่
เดี๋ยวไป
แต่น้ำหมักนั่นมัน
น้ำหมักไปอยู่นี่ไปใส่บ่แม่นตัดคือ ใบเผานี่เด้นี่เด้เด้ทุกขวดนึงจ้า พี่น้องจ๋าน้ำหมักที่เตยหมักไว้กับยายนุ้ยเด้อ
ไม่ต้องเอาออกก็ได้หรอวะ
นี่
ไม่เป็นปุ๋ยนะคะ
นี่
พลังงานแสงอาทิตย์
จ้ะยายนุ้ยยายนุ้ยสอนเตยเฮ็ดพี่น้องได้วันนี้ได้หลายขวดอยู่มันแตกเบิดจ้ะ
งอกเพียง
เหลือซ้ำนี่เหลือขวดเดียว ดีนะเหลือขวดเดียว
พอไว้ถ้าใส่นอนอื่นน้ำเนี่ยต้องหกนอ
นอนหน่อยหน่อยไง
ตอนน้อยๆนี่ละ
เจ้าเฮ็ดหยังก็พ่อใหญ่ทองวะ
ปลูกกล้วยครับ
นี่เป็นหน่วยบ่ล่ะ
ที่ว่าเป็นอยู่หรือครับ
ก้อนที่เป็นหน่วยคอยมันติดก้อนนะ
ครับ
คอยให้มันติดคอยให้มันนั่น
แต่ว่ามีลูกน้ำเพิ่นนี่ปลูกแตกบ่เนี่ย
ก็แตกเด็กกอได้ผู้ใดปลูกแต่กอบ่ใหญ่ก็ไม่เจ้าบ่ปลูก ข่อยปลูก เป็นปีแล้วค่ะปลูกบ่แตกหนอค่ะ
พยายามไม่อีกก็ได้ไม่ต้องเอาไปกว้างดอก
บ่ต้องไปกวนดอกลุงเนี่ยเอาไว้ใกล้กัน
เพี่ย ไอ้เรื่องมันอยากได้จากสามนอพอละมึงเนี่ย รอไปหั่นเอาหกนอพอดี
ไปของนอน
เออเวลาผู้วางแผนพี่น้องไม่ต้องห่วงดอก
ปัญหาติด
<laughs> เออเอามาอีกด้วยเพีย
เออให้มันหนารถเอานอนไปปลูกทั้งอื่นว่าว่าแต่มันหนา
เพียมาเพียหยับมาอีก
คอมันขึ้นน่ะนะ
ให้มันขึ้นรวด ขอมัน ออกแตกนอออกรวด
อ๋อ
ต้องการที่ต้องการปลูกว่าบ่อยากปลูกไกลกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปลูกใกล้ๆกันปลูก
ขาดอยู่อันนึงเดี๋ยวนะ น้าน้องเตยน่ะ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่บ่มีน่ะ ต้นบักขาม ไหนบักขามเอามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
จังใดคนนี้ต้นมะขาม
ต้นบักขามว่าแม่นบักขามส้มแหน่
ส้มที่เราหยอดส้มเออห่วยอยู่จ้ะใส่ต้มมันปลาแล้วมื้อนั้น
ตี ตี ตีใส่ต้มปลาแซ่บเนี่ย
อืมใส่ต้มไก่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ว่าเอามาเอา
ยอดส้มอุ้ยห่วยแล้วจ้ะ
เอามาใหญ่ห้วยล้อหน้าดินตะฟังนี่แหม
อยู่ฝั่งนั้นมีต้นหนึ่งจ้ะ
เอาเลี้ยงไปแบบ
นี่นี้
แบบเฮ็ดห้วนแหม
กันเด้ต้นไม้อิหยังน่ะ
เป็นแถวเลย
อืมเฮ็ดเป็นแถวอันนี้บ่แม่น
ต้นไม้อิหยังนะ
จักตัวนี้อย่างบุนะ
มาน้ำนกน้ำหนูไป
ราดน้ำหมัก
ปลูก
บ่แม่นน้ำหมักราดไอ้จุลินทรีย์พลังงานแสงอาทิตย์เนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยในการมือสั่นเนาะพี่น้องลุย นอกกล้วยก็นอน้อยน้อย จากสิเกิดบ่เกิดดอก
เกิด
พี่น้อง นอนนี่น้อยนึง
น้อยน้อยสิหลายจะปลูกน้อยแย่หลาย มันค่อยเห็นการเจริญเติบโตวะเอาน้อยน้อยซะนี่ล่ะ มันบ่ขึ้นฮอกไปขุดเอาไม้ก็ได้ดอกพุ่นล่ะ
อันนั้นบัดบัด เอฟ ซี เพิ่นสิว่าน่ะแล้วท้องก็เจ้าคือก้นจ้อจ้อหนึ่งน้อยๆหลุมน้อยๆนึงมันสินั่นบ่ล่ะสิว่าเด้
อืมบ่ล่ะ
คือบ่ กวนนั่นเม็ดคูณเม็ดไปว่าสิว่าเด้
เอาเลิกบ่ได้ดอกพี่น้องมันนอน้อย
<laughs>
ท่วมพอดี
มันนอน้อยขุดเลิกบ่ได้เด้อค่ะ
เนาะพี่น้องมันน้อยๆบอกไว้แล้วนี่เด้อจ้าเด้อเอาถนัดไผถนัดมัน เกิดบ่เกิดเขาค่อยมาว่ากันไม่คันบ่เกิดเดี๋ยวค่อยมาด่าเท่างอนเนาะพี่น้อง เออ เดี๋ยวตอนนี้เบิ่งไปซะก่อน ว่าสิเกิดบ่เกิด จักหนอกล้วยอีหยังเนาะพี่น้อง
จ้ะ
หากว่าแตะกล้วยหอม
เอาหอมหอมมันเปลี่ยนเลยนะ
ปลูกรอสารนี่แหละ
ปลูกเลี้ยงกันไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เอาขวดอันนั้นออกนะปังขวดอีหยัง
บ่บ่ต้องฮอดเม็ดดอกพี่น้องปลูกไปส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวจั่งใดอั่น มันขึ้นมันติดมันแตกมันหยังเราจะไป
เฮาเฮาปลูกเพื่อเพื่อให้มันนั่นแตกหน่อเพื่อล้อขยายพันธุ์ต่อเนาะ
แม่นจ้ะ
ขยายพันธุ์
เออ
แล้วค่อยขยายพันธุ์ต่อค่ะ ให้มันขึ้นมาก่อนพี่น้อง ตรงเนี้ยให้มันขึ้นมันแตกขึ้นมาก่อนจะค่อยขยายพันธุ์อีก ครับเอาเลยค่ะเอาออกเลยลุง รักแค่น่ะเอากินเลย โอ้น้องกล้วยข่อยน้องกล้วยน้องกล้วยน้องน้องน้องน้อย
รักแท้ไม่มีอยู่จริง เนาะพี่น้อง
เอา จะปลูกจากนอเลยน่ะ โอ้ผู้ใดยายหนุ่ยเอานอหนึงมาอีกเนี่ย
สามแล้ว ฮะ
เจ้าเสยเตยเว้ยอย่างผู้ใดเอามาอีกนอหนึงด้านหลังเจ้าน่ะ
เสยอยู่บ่ทันได้ปลูกแล้วเนาะ เราแต่ละ เพิ่นทันปลูกแล้วเนาะ
พี่น้อง เอาเทน้ำมันนี้ได้ใส่ น้ำหมักจุลินทรีย์ ชีวภาพเด็ก พลังงานแสง
พลังงานแสงอาทิตย์
ยายหนุ่ยความหักได้สองปีแล้วมั้งเนี่ย
แมน
ตะกี้มันมันมันเป็นอยู่ประมาณสามสี่ขวดระยะที่เหลือก็เป็นเลย
พวกขยับมันไว้ล่ะก็บอกว่าให้ขยับมัน
มามาขยับมาขยับช่วงอาทิตย์ที่จะบอกได้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวที่จะบอกให้ขยับ
ขยับขยับเขย่ากลับน้ำ
แต่ว่าแต่มันบ่เป็น แต่มันบ่ขึ้นให้เวลามันเป็นสามสี่ห้าขวดสามสี่
ต้องกลับ
ตามมันบ่ขึ้น
ซุ้มบ่เป็นก็เอาซุ้มแดงๆเทใส่ไม้ก็เป็นคือเขา
บ่ได้เทเราแตกหมด
ฝนบ่ตกก็หดน้ำมันเด้อผู้ใดอยู่น่ะ บ่หดตายอีหลีเด้ปลูกไหมอ่ะ หญ้าก็งามๆดอกฝนตกมาน่ะ เอาต้นมะแขล้มแล้วก็บ่ตายดีคือกันล่ะมันต้น มันสิมันต้นน้อยๆต้นใหญ่กินบ่ถึงเด็ดยอดไปลวกวะเนี่ย กินกับหนึ่งปลา
คือปลาเลยกับผักเอียงก็ผักชายาผักผงชูรสมันมีแต่ยอดมีใหญ่บ่ได้กินเป็นมาเก็บอย่างคะ
หนึ่ง อืม
ตะกี้แม่นไปแม่นสั่งอัน ยายจอยเนาะโอ้ยเรามาเก็บเอาซั่นบ่มัก
พี่เฒ่าเงาะบ่ได้ขึ้นภูสองมือเพราะเฒ่าเงาะเมียพี่น้องต้องได้ขึ้นหมูมือภูต้องได้ย่าง ต้องได้ย่างซุมื้อเด้พี่น้อง
พอดีแล้วมานะได้เฮ็ดงานถึงข่อยพอดีแล้ว ได้ปลูกกล้วยพอดีแล้วพี่น้อง นี่ เอาเขาก็มาเบิ่งผลทำ ผลงานกันเนาะพี่น้องเนาะบาดที่เนี่ยเอาสำหรับที่นี่ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องกับข้าวเนาะ
อ่ะ จบนาทีนะ
เดี๋ยวมาปลูกกล้วยให้ ก่อนคลิปไหมจ้า
จ้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมหัวล่างกับฝากไว้สำนีด้วยจ้าเด้อพ่อเฒ่าเงาะ สวัสดีครับนะ
ครับ
เอออู้แล้วแล้วพี่น้องหกนอ หกนอ บ่พอสิบสองนอนอที่ได้เป็นลูกหนังสิบสองนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้สำนีละจ้าสวัสดีจ้า